อ๋อ
กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็พบกับอาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์ทิมโตเรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ สิบสอง ปี วันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ว่าด้วยการอาบน้ำ ประจำวันเกิด แก้โรค ต่อไปอาตมาภาพก็จะได้มาอ่านสมุนไพรในครั้งพุทธกาล เรื่องภิกษุอาพาธในในฤดูสารทะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายป่วยด้วยอาพาธ
มองกล้องมั่ง
ที่เกิดในฤดูสารทะ
มองกล้องมั่ง
แม้ข้าวต้มที่ดื่มเข้าไปก็กลับอาเจียนออกมา แม้ข้าวสวยที่ฉันแล้ว ก็กลับอาเจียนออกมา ภิกษุ เหล่านั้นซูบผอม ซูบผอมหมองหมองคล้ำ ซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง เพราะโรคนั้นพระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นภิกษุ เหล่านั้นซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลือง
มองแล้วไม่รู้
เส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง จึงตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ทำไม ทำไมเวลานี้ภิกษุทั้งหลายจึงซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองและเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง จึงตรัสถามพระอานนท์ เวเวลานี้ภิกษุทั้งหลายป่วยด้วย อาพาธที่เกิดในฤดูสารทะ
โอเค
แม้ข้าวต้มที่ดื่มเข้าไปก็กลับอาเจียนออกมา แม้ข้าวสวยที่ฉันแล้วก็กลับอาเจียนออกมา ภิกษุเหล่านั้นจึงซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองและเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง เพราะโรคนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคทรง
สวัสดี ห้า
ทรงเร่งประทับในที่ สงัดให้เกิดความดำริในพระทัยอย่างนี้ว่า เวลานี้ภิกษุทั้งหลาย ป่วยด้วยอาพาธที่เกิดในฤดูสารทะ แม้ข้าวต้มที่ดื่มเข้าไปก็กลับอาเจียนออกมา แม้ข้าวสวยที่ฉันแล้วก็กลับอาเจียนออกมา ภิกษุเหล่านั้นซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองและเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง เราอนุญาตอะไรเป็นยาแก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งเป็นทั้งตัวยาและชาโลกถือกันว่าเป็นยาทั้งจะใช้ประโยชน์ทางโภชนาหาร และไม่เป็นอาหารหยาบ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริดังนี้ว่า ใช้เภสัชห้า ได้แก่เนยใสเนยข้น น้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย เป็นทั้งตัวยาและชาวโลก ถือกันว่าเป็นยาทั้งใช้ประโยชน์ทางโภชนาหาร และไม่เป็นอาหารหยาบ อย่าอย่ากันนั้นเลย เราพึงอนุญาตเภสัชห้านี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ให้รับประเคนในกาลแล้ว ฉันในกาลครั้นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจาก ออกจากที่หลีกหลีกทรงแสดงธรรมีกถา เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เรา เรา เราอยู่ในที่สงัดเกิดความคิดขึ้นในใจอย่างนี้ว่าเวลานี้ภิกษุทั้งหลายป่วยด้วยอาพาธที่เกิดในฤดูสารทะแม้ข้าวต้มที่ดื่มเข้าไปก็กลับอาเจียนออกมา แม้ข้าวสวยที่ฉันเข้าไปก็กลับอาเจียนออกมาภิกษุเหล่านั้นซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพรั่ง เพราะโรคนั้นพระเราอนุญาตอะไรเป็นยาแก่ภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นทั้งตัวยาและชาวโลกถือกันว่าเป็นยาทั้งจะใช้ประโยชน์ทางโภชนาหารและไม่เป็นอาหารหยาบภิกษุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเภสัชห้านี้ได้แก่เนยใสน้ำข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นทั้งตัวยาและชาวโลกถือกันว่าเป็นยาทั้งใช้ประโยชน์ในทางโภชนาหารและไม่เป็นอาหารหยาบเราพึงอนุญาตเภสัชห้านี้ได้แก่ภิกษุทั้งหลายให้รับประเคนในกาลแล้วฉันในกาล ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายรับประเคนเภสัชห้าเหล่านั้นในกาลแล้วฉันในกาล
รายงานตัวของน้องนาย ดูเรื่องตอน
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเด็กชายปรเมศ นายุติ อายุ เก้า ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก
ตำบล
ตำบลบางมะพร้าว
อำเภอ
อำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพรมานำเสนอสาระดีๆ
จังหวัดชุมพร มานำเสนอสาระดีๆ
สมุนไพรกับพระพุทธศาสนา
สมุนไพรกับพระพุทธศาสนา
ตอนที่สอง
ตอนที่สอง
เอาอ่าน
สอง
อ่า
สมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายรับประเคนเภสัช ห้าในกาล แล้วฉันในกาล โภชนาหารชนิดธรรมดาที่ฉันประจำ วันของภิกษุเหล่านั้นยังไม่ อาจย่อย ไม่จำต้องกล่าวถึงโภชนาหารชนิดที่มีไขมัน ภิกษุเหล่านั้น จึงป่วยด้วยอาพาธที่เกิดใน ฤดู
สาระ
สาสาธาระ
สารทะ
สารทะและเบื่อภัตตาหาร
สตา
เพราะเหตุสองประการนั้นจึง
ชื่อ
ซูบผอม หมองคล้ำ ซีดเหลือง เส้นเอ็นขึ้นสะเพร่า
สะพรั่ง
สะพรั่งมากยิ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตร
มองกล้องไหม
เห็นภิกษุเหล่านั้น จึงตรัสถามท่านพระอานนท์อีกว่า อานนท์ทำ ทำไมเวลา นี้ภิกษุทั้งหลาย จึง
ซู
ไม่ต้องใส่แล้วนี่ไป
ซูผอม
ซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้น
สะพรั่ง
สะพรั่งท่านพระอานนท์กล่าวทูลว่า
เวลา
เวลานี้ภิกษุทั้งหลายรับประเคน
เจ็ด
ลงผ้าขาวด้วยนี่ไป
เภสัชห้าในกาล
ก็มาผ้าขาวนะ
แล้วฉันในกาล โภชนาหาร ชนิดธรรมดาที่ฉันประจำ ประจำวันของภิกษุเหล่านั้น ยังไม่อาจย่อยไม่จำต้องกล่าว ถึงโภชนาหาร ชนิดที่มีไขมันภิกษุทั้งหลาย จึงป่วยด้วยอาพาธที่เกิดในฤดู
อาทะ
สา
สาร
สาทะสา
สาธระ
สารทะ
ทะ
สารทะและเบื่อภัตตาหารเพราะเหตุสองประการ นั่น จึง
ซูผอม
ซูบผอมหมองคล้ำซีดเหลืองเส้นเอ็นขึ้น
สะพรั่ง
สะพรั่ง มากยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ข้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระ
ธรรมีกถา
พระธรรมี
กถา
กถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับ ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้รับ ประเคนเภสัชห้าฉันได้ทั้งในกาล
ปีศาจ และ
และในเวลาวิกาล
วิการ
ต่อไป นานๆ พบกับ
พบกับพระอาจารย์
นานายมากวนยาดอก อ่า ไปกวนยาไป อ่า <coughs> ก็ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในค่ำคืนนี้ ที่เสียสละเวลามีคุณค่าติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สด วัดคีรีวงศ์ เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยวัดคีรีวงศ์หมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ตอนที่เก้าสิบเจ็ดของวันอาทิตย์ที่ วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันนี้สิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามในค่ำคืนนี้ ได้ฟังอารัมภบทจากลูกเณรและก็จาก น้องนายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้หัดทำยาต่อกับกวนน้ำมัน เพื่อจะประกอบ สมุนไพร และก็ได้นำสาระดีๆมาให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังอยู่ทางบ้านทั่วประเทศ ที่ได้ช่วยการร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาสมบัติไทยสมบัติชาติมรดก อันเป็นของอันล้ำค่าอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน จากคัมภีร์ที่อยู่ในตู้ในกระจกอยู่ในห้องสมุด ก็ทำให้เป็นคัมภีร์ที่มีชีวิตเดินไปหาชาวบ้านให้รู้จักหยิบฉวยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในบ้านในชุมชนในครัวเรือนอย่างถูกต้องทั้งวิธีการใช้และ รู้ตัวยาและวิธีประกอบตัวยาเพื่อดูแลรักษาตัวเราเพราะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ เข้ามารับชมทุกๆท่านนะจ๊ะ ก็ต้องหัด เยาวชนรุ่นใหม่เพื่อให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยานะที่อยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นการหัดเรียนรู้ในการ หุงน้ำมันรักษาโรคชนะตุที่ศีรษะแล้วก็ ใส่เส้นผมรักษาหนังศีรษะต่างๆเพื่อจะทำไปแจก ที่งานนิทรรศการสมุนไพรที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในวันที่ยี่สิบเก้า ตุลาถึงวันที่สองพฤศจิกาสามารถที่จะไปรับได้ที่บูธของทางวัดคีรีวงศ์ในค่ำคืนนี้ มีเกล็ดยาโบราณที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาที่ดังได้ อ่านไปเมื่อกี้ว่า โบราณกาลมีเกล็ดยาที่ประจำวันเกิด เกล็ดยาที่ประจำวันเกิดหมายความว่า เวลาเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนเฒ่าคนแก่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยใส่ไม้โบราณกาลเขาจะต้องต้มยาสมุนไพร ต้มยาสมุนไพรเพื่อเอาน้ำมาล้างหน้าแล้วก็มาสระหัว หรือถ้าเป็นเด็กก็ต้มน้ำเพื่อให้ลูกหลานได้อาบในกะละมังในโคมสมัยโบราณกาลเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็จะเสนอสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ใครที่มีลูกหลานเกิดวันจันทร์ นะจ๊ะหรือคนผู้เฒ่าผู้ใหญ่ผู้แก่ที่เกิดวันจันทร์และมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเอาเด็กก่อน ถ้าลูกหลานของท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเด็กๆนะจ๊ะก็ให้ต้มตัวยาสมุนไพร ตัวยาสมุนไพรที่ อาตมาจะได้ มานำและก็ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ทำความเข้าใจเพื่อจะจดไว้ แล้วไปต้มน้ำ หนึ่ง ใบบวบนะจ๊ะใบบวบที่เรา กินกันเนี่ยนะจ๊ะลูกบวบที่เราใช้กินกันเนี่ยนะจ๊ะโยมเอาใบบวบสดๆมานะจ๊ะโยมจดไว้เพื่อเป็นประโยชน์เอาใบบวบสดๆมาหนึ่งกำมือสดนะจ๊ะ หนึ่งเอาใบบวบที่เรากินเนี่ยบวบนี่เนี่ยหนึ่งกำมือสด สองใบขนุนใบขนุนหนึ่งกำมือสด ใบขนุนหนึ่งกำมือสดนะจ๊ะโยมใบขนุนหนึ่งกำมือสด สามนะจ๊ะ ฝักส้มปล่อยหรือใบของส้มปล่อย หนึ่งกำมือสดเหมือนกันทั้งสามอย่างรวมสามกำมือสด ถ้าเด็กๆก็ต้มน้ำประมาณสักห้าลิตรนะจ๊ะโยมต้มน้ำห้าลิตรเพื่อ เอาน้ำอุ่นๆนั่นแหละต้มให้เดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำไว้นะจ๊ะกรองเอาแต่น้ำไว้ หลังจากนั้นก็รอให้อุ่น ก็ให้ลูกหลานของเราได้อาบน้ำชำระร่างกาย นะจ๊ะชำระร่างกายเพื่อฆ่าเพื่อรักษาบรรเทาโรคร้ายที่ลูกหลานของเราเป็นนะจ๊ะนี่คือยอดยาประจำวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ นะคนใหญ่ได้ไหมคนใหญ่ก็ใช้ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใช้ได้ต้มแล้วมาล้างหน้าล้างตามาชุบหัวชุบหัว นะนี่สำหรับคนเกิดวันจันทร์ วิธีการใช้ก็คือถ้าเด็กก็เมื่อต้มแล้วก็ใส่กะละมัง แล้วก็พาลูกหลานลงไปอาบน้ำ นั่นนั่นน่ะนะจ๊ะต้มครั้งหนึ่งใช้ได้สามวัน เมื่อวันต่อไปก็พามาอุ่น อุ่นก็คือเอากากยามาต้มใหม่อีก แล้วก็อุ่นอีกแล้วก็กรองแล้วก็รุ่งพรุ่งเช้าก็ให้อาบอีกอาบติดต่อกันสามวันจะบรรเทาอาการโรคร้ายต่างๆ ก่อนที่จะเข้าไปทำการรักษาในกระบวนการต่อไปนี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและก็เป็นยอดยาที่มาใช้ในตำรับยาหมอพื้นบ้านและก็เกล็ดยาหมอพื้นบ้านที่ทางวัดได้ใช้อยู่นะจ๊ะ คนใหญ่คนใหญ่ก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือต้มน้ำ สามถึงห้า ลิตรต้มให้เดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำแล้วก็พามาล้างหน้าล้างตาชำระร่างกายให้สะอาดนะจ๊ะ ใช้สามวันเหมือนกัน นี่คือสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ สามารถที่จะบรรเทาอาการเด็กที่มีปัญหาเรื่องไข้หืดไข้หวัดคัดจมูก เป็นซางนะจ๊ะเป็นซางสำหรับเด็กและคนใหญ่ก็มีอาการไข้ลมเพลมพัดคล้ายๆเหมือนกับ ไม่รู้จักหายสักทีหนึ่งก็ลองดูในเกล็ดยาที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนามีความเป็นไปมากันอันยาวนานและมีความเป็นไปมาที่ใช้มาตั้งแต่โบราณกาลถึงยุคปัจจุบันนี้นะจ๊ะญาติโยม วันเสาร์เจ้ากาท่านพระครูเดี๋ยวเดี๋ยวไปวันวันจันทร์ก่อนวันเสาร์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะนะจ๊ะอ่า ต่อไปก็เป็นวันจันทร์และวันอะไรวันอังคารนะจ๊ะโยมวันอังคารนะจ๊ะอ่าวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารจดให้ดีจำให้ดีนะจ๊ะ สรรพคุณใช้เหมือนกับวันจันทร์นะจ๊ะ สรรพคุณใช้เหมือนกับวันจันทร์ก็คือวันวันอังคาร อ่าหนึ่ง อ่า อ่าทางทางระกำ นะจ๊ะทางระกำ ตัดมา แล้วก็ปอกเอาเปลือกออกให้เรียบร้อยเหลือแต่เยื่อในขาวๆของมัน หั่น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 ให้ได้ อ่าหนึ่งกำมือ เอาทางระกำนะปอกเปลือกก่อนอย่าเอาทั้งหนามนะโจมเดี๋ยวหนามระกำแทงเอา เอาระกำปอกเอาแต่เปลือก เอาออกให้เรียบร้อยเหลือแต่ไส้สีขาวๆแล้วก็ตัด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 หั่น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 ให้ได้หนึ่งกำมือ นะจ๊ะ ถ้าเป็นคนใหญ่ๆก็ให้เพิ่มเป็นสองกำมือนะจ๊ะ สอง รากส้มมะงัว ภาษาใต้เขาเรียกภาษายาเขาเรียกว่าใบส้มมะงัว อ่าส้มมะงัวลูกใหญ่ๆเหมือนกับส้มโอเอาใบของมัน ถ้าไม่มีใบก็เอาก้านเอาอะไรทั้งหมดก็ได้นะจ๊ะ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือสามแกแหลหนึ่งกำมือ สี่ลูกและใบพิลังกาสาหนึ่งกำมือห้า เปลือกทองหลางใบมนหนึ่งกำมือ หกลูกจันหนึ่งกำมือ เจ็ดใบส้มปล่อยหนึ่งกำมือนะจ๊ะโยม ถ้าไม่ทันก็นะจ๊ะไม่ทันก็จดใหม่นะจ๊ะสำหรับสมุนไพรที่ต้มอาบชำระร่างกายสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เพื่อบรรเทาดูแลรักษาโรคร้ายต่างๆและก็แก้ลมเพลมพัดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้ได้เหมือนกับวันจันทร์ที่อาตมาอธิบายไป หนึ่งใช้ ไส้ระกำตัดระกำทาระกำเอาหนามออกแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็ตัดไส้ระกำมาหนึ่งถึงสองกำมือสด สองรากมะงัวใบก็ได้ก้านก็ได้หนึ่งกำมือสด สามแกแหลหนึ่งกำมือสี่ใบและดอกของพิลังกาสามห้า เปลือกทองหลางใบมนหนึ่งกำมือหกลูกจันหนึ่งกำมือเจ็ด ส้มปล่อยใบก็ได้นะจ๊ะใบก็ได้ฝักก็ได้ของมันหนึ่งกำมือ เมื่อได้ตัวยามาแล้วให้ต้มน้ำห้าถึงสิบลิตร เมื่อได้ตัวยาทั้งหมดแล้วต้มน้ำห้าถึงสิบลิตรหลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำกากเก็บยกไว้ก่อนก็ให้ลูกหลานได้อาบชำระร่างกายนะจ๊ะลูกเด็กเล็กแดงที่มีปัญหาเรื่องซางเรื่องไข้ประจำวันซางต่างๆแล้วก็เป็นหืดเป็นหัด เป็นไข้ตัวร้อนอุ่นๆอย่างนี้นะคะตัวร้อนก็อาบน้ำให้ลูกสักสามวันแล้วก็จะหายปกติ ส่วนผู้ใหญ่ก็เหมือนกันก็คือเอามาล้างหน้าสามวัน ล้างหน้าแล้วก็ชุบชุบชุบศีรษะนะจ๊ะเช็ดตามเนื้อตามตัวเป็นการ ไล่อาการไข้ไล่อาการลมเพลลมพัดนี่คือโบราณการที่เขาทำยอดยาไว้ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันครอบครัวอยู่กับบ้านเฝ้าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเป็นวันพักผ่อนเป็นวันครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามันจะสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในค่ำคืนนี้สองเกล็ดยาตอนที่เก้าสิบเจ็ดเหลืออีกสามตอนครบร้อยตอนแล้วนะจ๊ะโยมส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นการหุงน้ำมันเอาดึงไฟออก น้ำมันไว้ก็หมอรุ่นใหม่นะ หัดหมอรุ่นใหม่น้ำมันอะไร น้องนาย น้ำมันอะไรน้ำมันใส่รักษาชนะตุนะจ๊ะ หมอรุ่นใหม่นะจ๊ะ คนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ หนัง หนังศีรษะหัวเป็นแผลพุพองนะจ๊ะใช้น้ำมันนี้แหละนะจ๊ะ ในการรักษาดูแลเนี่ยในกระทะ นะก็หุงไว้แจกตอน เอ่อคนที่ไป เที่ยวบูธวันงานที่เมืองที่วัดพระเชตุพนนะจ๊ะเนี่ยเราก็ได้หัดหมอขึ้นมาอายุน้อยที่สุดในเมืองไทยอายุเก้าขวบ อ่าได้หรือยังหมอนาย ได้หรือยังครับ ได้หรือยัง ได้ยังน้องคิดว่าได้หรือยัง
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะตอนนี้ก็ดึงไฟออกแล้วเนี่ยหมอรุ่นใหม่โยมดูถ้าเราไม่หัดตั้งแต่ต้นต้น เอ่อไม่หัดตั้งแต่อายุปูนี้ต่อไปเราก็อ่า ไม่มีคนสืบสานภูมิปัญญามรดกไทยมรดกชาติต้องเริ่มจากแบบนี้เป็นการปลูกฝังวิธีการใช้วิธีการทำวิธีการหุงน้ำมันมะพร้าวทั้งหมดนะจ๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ เอ่อขอฝากสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการอาบน้ำประจำวันเกิดวันจันทร์กับวันอังคารนะจ๊ะแล้วก็จะพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกก็จนจะครบหนึ่งร้อยตอนทำไปเรื่อยหนึ่งร้อยตอนสองร้อยตอนสามร้อยตอนก็ทำไปเรื่อยนะจ๊ะโยม ถ้าไม่มีภารกิจก็จะทำไปเรื่อยนะจ๊ะก็ขอ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วหากเป็นประโยชน์ก็แจกจ่ายช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้แก่คนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากในการดูแลสุขภาพของดีนั้นมีมากแต่ที่หายากก็คือคนรู้จักของดีของกินนั้นมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักกินรู้จักใช้ยาสมุนไพรนั้นมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้วิธีการใช้วิธีการกินวิธีการทำทั้งคุณทั้งโทษเพราะฉะนั้นก็ขอฝากสาระดีๆไว้ ให้แก่ญาติโยมเป็นธรรมทานเป็นบุญเป็นกุศล ให้แก่ท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ต่อไป แล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์จดไว้นะจ๊ะโยมเดี๋ยวเราจะ ตักน้ำมันใส่ผ้าขาวต่อไป เดี๋ยวต้องเตรียมช้อนด้วยนะ ช้อนแล้วก็ตักน้ำมันน้องนายได้ก่อนนะจ๊ะ ผ้าขาว อ่า อ่าเนาะเอามาพายออกก่อนได้แล้วน้องไปดูทีวีได้แล้ว จะช่วยถือ อ่าได้ที่สุด อันนี้เอาช้อนมา เฮ้ยตอนนู้น อ่าจับคนละข้าง อ่า เปิดเปิดมามีเปิด นะจ๊ะนี่ก็คือเป็นการหุงน้ำมันนะจ๊ะโยม อ่า ย้ายตก นะขั้นตอนเราก็ทำมาสดๆอย่างนี้นะโยม นะจ๊ะน้ำมันใส่หนังศีรษะหนังหัวกันนตุ รักษาผมหนังศีรษะให้เงางามไม่แตกปลาย ทำกันจริงๆเบื้องต้นส่วนประกอบก็มีบอระเพ็ดมีดอกอัญชัน มีกำเมงนะจ๊ะ ทำไว้แจกจ่ายให้แก่ญาติโยมที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะมีปัญหาเรื่องเส้นผมแผลผู้พองบนหัวหนังศีรษะ นะจ๊ะ ก็ดูกันไปพลางๆนะดูในกระทะนี้นิดส่องในกระทะตอนนี้กำลังเดือดอยู่
ค่ะ ส่องอยู่ค่ะ
เห็นนะ
เห็นค่ะ
เห็นอะไรเห็นกระทะหรือเห็นน้ำมัน
สมัยเข้าใจแบบครับ
อ้าว เห็นกระทะหรือเห็นน้ำมันนิด ทำไมอ่ะ
มีคนโทรไลน์มาแล้ว เอาเอาแบบสูงขึ้นหน่อยให้เห็นพระอาจารย์ตักทั้งคนหน่อยครับ
อะไรต้องตักไปด้วยนะจ๊ะโยมก็ขอขอเจริญพรที่โยมเข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะสาระดีๆเกี่ยวกับการแจกยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านของทางวัดนะจ๊ะสามารถเอาไปทำไปใช้ในครัวเรือนในชุมชนได้นะจ๊ะ ถือว่าไม่หวงลิขสิทธิ์เพราะทุกคนเป็นเจ้าของทั่วประเทศนะจ๊ะ อ่าทุกคนเป็นเจ้าของนะจ๊ะ มันมีย้ายสูงต่ำหน่อยมันหมอมีให้ต่ำนิดนึง อ่าแล้วมันไหลมา แล้วก็คืนนี้ก็ ขอเจริญพรทุกๆท่านเพียงเท่านี้นะคะขอขออำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายอย่าได้เจ็บอย่าได้จน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์กันทุกคนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะสามสิบตุลา ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีวัดน้ำตกนะจ๊ะวัดคีรีวงศ์นะจ๊ะสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรนะจ๊ะ ก็ขอเจริญพรทุกท่านครับพบกันในค่ำคืนพรุ่งนี้นะจ๊ะขอเจริญพรจ้ะ